สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ วันที่ 16 นะครับผมกันยายน 2564 นะครับ รีวิวสินค้าก่อนจะส่งลูกค้าเช่นเคยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับ Pastel K154 นะครับผมมี 54 คีย์นะครับผม 54 ริมนะครับ ก็มีเสียงหลายเสียงนะครับผม นะครับ 100 เสียงนะครับผม แล้วก็มีจังหวะในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีส่งกลองนะครับผม ลองไปเล่นดูนะครับ นี่ครับจังหวะ เราก็ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะฮะเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูครับ นี่ครับ คร่าวๆเนาะ มี sustain นะกดปิดได้ครับ นี่เป็นธรรมดาครับ เป็นเสียงเปียโนเนาะ ก็เป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้าราคาเริ่มต้นนะครับ มีลำโพงในตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับผม แล้วก็เสียบหูฟังได้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์นะครับผม ไมโครโฟนนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็น stand โน้ตเนาะที่วางโน้ตบนตัวเครื่องนะครับ พอดีอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนอะแดปเตอร์แถมให้พร้อมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมลองเป็นเสียงเปียโนให้ดูนะครับ ก็เอาไว้ฝึกซ้อมนะครับ เด็กๆนะครับผมหรือว่าผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะฮะ โอเค ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรประมาณนี้เนาะ เพลงไทยดีกว่า ดูนะครับ เปลี่ยนเสียงได้ครับ ลองไปเล่นดูนะครับผมคร่าวๆแล้วกันเนาะเพลงในตัวเครื่องก็ ประมาณนี้ครับผม คร่าวๆนะครับผมลองไปปรับเล่นปรับ sound ดู เนี่ยครับมีหลายเสียง อยากได้ sustain แล้วกดเพิ่มครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมเช็คทีละริมให้ดูเนาะว่าเสียง ติดทุกริมไหมนะครับ โอเคคร่าวๆเนาะก็เมื่อลูกค้าได้ของนะครับ ก่อนแกะกล่องนะครับ ให้ถ่ายวิดีโอนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานนะครับเผื่อแกะมาแล้วแบบเกิดแตกหักชำรุดนะครับ เราได้เคลมมาขนส่งได้เนาะ ด้านล่างนะครับก็สามารถใส่ถ่านได้ด้วยนะครับผมถ้าไม่ใช้ไฟบ้านก็ใส่ถ่านเล่นได้นะครับผมโอเค ก็เป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้าราคาประหยัดเนาะก็ถือว่าโอเคนะ ตัวเครื่องสีดำแข็งแรงนะครับผมทำมาโอเคเลยนะครับผมราคาพันกลางๆพันต้นๆนะครับผม ก็ที่ไม่แจ้งราคาเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเนาะตามการตลาดนะครับผมโอเค คร่าวๆเนาะลำโพงก็ไม่แตกนะครับ เวลาเปิดก็แนะนำอย่าเปิดสุดนะครับผมเปิดสักประมาณ 7-8 พอนะครับผม อะไรอีกก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ